เอ๋ นี่มันให้เล่นยังไงกันหนา สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม ROBLOX ก็คือ Roblox ใครอ่านว่า Roblox นี่ไม่ใช่นะ มันอ่านว่า Roblox นะจ๊ะเกมนี้ให้ทำอะไรก็คือการเสียบัตร อ้าว โอ้ ถ้าประตูมึงจะเยอะขนาดนี้นะ อีดอกทองอ่ะ อีดอกทองอ่ะ อ้าว เดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมกูเสียเลือดวะ ฮะ โอ้ my god กูกำลังไปไม่ เปิดแล้วคือประตูก็จะเปิดนี่ถ้าเกิดกูหนีผีนี่กูตายแล้วเนี่ย กูว่านะ อะไรกดได้เลยเหรอ อะไรวะ อีสันดาน กดยังไง อ้าว อีเซเว่นแจ้งเตือนกูปุ๊บกูหลุดเลย อีดอกทองเอ้ย อีดอกทองเอ้ย เอ้า เน็ตกูหลุด อีสัตว์เอ้ย เน็ตกูหลุดแก อ่ะ เอาใหม่แก เอาใหม่ อันนี้คือให้กดเหรอ อ่ะ มันเป็นปุ่มให้กดอ่ะ อ๋อ ใช่จริงด้วย มา กูมาแล้ว กูมาแล้ว กูมารู้ ไม่รู้จะไปไหนก่อนเลย เฮ้ย มี เฮ้ย วิ่งเร็วอยู่ไหนแก เอาดี คือเลิศ เริ่มแรกมาเรามาข้างล่างก่อนแล้วกัน เฮ้ยแก มึงสร้างแบบ ได้เลิศมาก อ่ะ กูเปิดแม่งสองอันเลย อันไหนน่าเข้าสุด อ๋อ ลิฟต์เหรอ ลิฟต์เหรอ แล้วกูไปทางไหนได้บ้างวะ โซนไอนะครับผม แล้วเราจะเจอ SCP ตรงไหนเอ่ย มันสร้างบรรยากาศได้เหมือนมาก แล้วคือกูต้องไปตรงไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ละ แปลว่ากูต้องพยายามอ่านป้ายใช่ปะ อันนี้น่าสนใจ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค จอกทองเอ้ย แล้วกูทำยังไงถึงได้เจอพวกมันวะเนี่ย กูหลอนไปหมดแล้วมึง กูหลอนไปหมดแล้ว ทีนี้ไม่กี่คนเนี่ยก็หลายคนอยู่นะ <coughs> เสียงกูไปไรสัตว์ อันนี้ไม่ใช่ห้องที่เราควรไปหรอกมั้ง ห้องน้ำเหรอ อู้แต่มันทำแบบสวยจังวะ ทำแบบสวยมากเลยอ่ะอีห่าเอ้ย กูงง ไอ้ข้างล่างนั้นเนี่ย เป็นห้องที่ไม่น่าเข้าเลย ลิฟต์เหรอ งั้นเราลองไปเลเวล2ก่อนนะฮะก็คือจะเป็นในเรื่องของ มายัง ลิฟต์มึงมาหรือยัง โอเค มันก็ลงไปข้างล่างไปไอ้ลิฟต์เนี่ย
Attention, danger detected in Zone 2.
หา แล้วกูต้องไปไหน ตรงนี้มีแต่ปืนอีดอก ลองขึ้นไปข้างบนดิ สถานีรถไฟ ไอสัตว์เอ้ย แต่ว่าต้องลงข้างล่างจริงด้วยฮะ ข้างบนไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ-273 องศาโอ้โหไอ้ดอก อันนี้เขาออกไปข้างนอกปะ ไม่เลยดอก กูต้องไปตรงไหน คำถาม ฉันว่ามันน่าจะลึกๆๆขึ้นเรื่อยๆแกจริงๆนะ มันน่าจะลึกขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เราก็ต้องไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ อีแล้วก็คาบอะไรก็ไม่รู้